เออเอ็งไม่เข้าใจพูดว่ะ
เฮ้ยไปดีกว่าทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นางจันนางจัน
หวยจะไปบอกแล้วกันนะ
ปลาหมึกเนี่ยไข่อีกแล้วอ้าวแล้วไม่ซื้อเลยไง
เองก็เลยแล่นมาด้วยความอิจฉาแล้วก็พามาโกรธข้าละสิ
อืม ถ้าข้าไม่โกรธเองเนี่ยข้าจะไปโกรธหมาที่ไหนให้ไอ้ตาแก้ว คนอื่นนะ คุยอวดเรื่องผัวเขาได้แต่ข้านะไม่รู้จะพูดถึงแกว่ายังไง
ก็ไม่ต้องพูดสิวะแล้วก็มาช่วยกันทำงาน
โอ้ยทำแต่งานงานงานข้าไม่เห็นเองจะรวยเหมือนอย่างคนอื่นเขาเลยฮะตาแก้วฮะ
เอาเอาละขายปูเที่ยวนี้ได้นะ ข้าจะซื้อสร้อยเองใส่สักเส้นหนึ่ง
โอ้ยตาแก้ว เส้นเล็กกับจี๊ดลีดเนี่ยข้าไม่เอานะใส่แล้วมันอายเขาว่ะ
แล้วเองจะเอาอะไรแล้ววะนางหวานฮะ
อืม ถามข้า พาข้าไปเที่ยวกรุงเทพสักครั้งหนึ่งข้าก็พอใจแล้วล่ะ นะ
วกกลับมาเรื่องเดิมนั่นแหละ
ฮะ ก็ใช่นะสิวะ ข้าอยากไปเที่ยว ข้าอยากไปเห็นอะไรแปลกๆข้าจะได้ไปคุยให้ใครๆเขาฟังได้ เอ็งรู้ไหมตาแก้ว อีนางจันเมียกำนันน่ะเชื่อมะว่าป่านเนี้ยมันยังเดินฉุยฉายคุยเรื่องที่มันไปกรุงเทพให้ใครๆที่ตลาดเขาฟัง เชื่อแถมยังอวดร่ำอวดรวยไม่จบไม่สิ้น โอ้ยข้านี่มันตาบอดซะจริงๆรู้งี้เอากำนันเป็นผัวซะก็สบายไปแล้วป่านเนี่ย
กำนันจะได้สวยอย่างข้าสิ
โอ้ สวยมึงสวยนะอีแก
นมส่งมั่งดิ
อืม กินเหล้าไว้ ไปเขียน ใครอ่ะหน้าเขียนเป็นบ้าเลยพี่
เมียกำนันนะสิ ขืนทำทะเลอะทะล่าไป ตายฟรีนะจะบอกให้
งั้นไม่ตามไปที่เปลี่ยวๆอ่ะ ฉันเห็นทองทีไรอ่ะ ฉันก็แพ้ทองทุกทีอ่ะ
ใจเย็นๆไว้เอ็งจำไม่ได้หรอว่าไอ้ขีดมันบอกมาว่าห้ามก่อเรื่องห้ามทำอะไรบุ่มบามลงไป
ใช่กินเหล้าเลยนะห้ามเมานะเว้ย
อืมจีบสาวว่าจีบได้แต่อย่าไปจับหรือไปจูบเขานะ
เออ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 ดีมากนี่เราแค่มาดูลาดเหลาเท่านั้น แล้วกำลังนี้ ข้าก็รู้แล้ว คนที่รวยที่สุดบนเกาะนี้ กำนัน
แล้วเรา จะทำยังไงดีเนี่ย
อืมใช่
เออก็ให้ไอ้ขีดมันเอาเรือที่ซ่อม มาจอดที่ท่าเรือแถวนี้แล้วเราทำเป็นพ่อค้ามาขายของ รับรองว่าไอ้กำนันมันต้องตาลุกวาวแน่ๆเลยถ้าเราให้มันเป็นพ่อค้าคนกลาง
เชิญครับเชิญเชิญเชิญที่บ้านก่อน เชิญนั่งครับเชิญนั่งตามสบายครับตามสบาย
จานหาน้ำหาท่ามาเลี้ยงแขกฉันหน่อย
จ้า
บ้านกำนันนี่น่าสบายนะ คงอยู่กันหลายคนสิท่า
ก็อยู่กันสามคนครับตอนนี้ไอ้โจ้มันยังไม่กลับจากโรงเรียนครับ <laughs> ว่าไงน้ำได้ยัง
ได้แล้วจ้าพี่กำนัน น้ำเย็นจ้ะ
จากตู้แช่เลยนะครับเย็นเจี๊ยบเลย
มีหน้า ใครๆก็ถึงว่ากำนันเนี่ยรวยกว่าใครๆแค่ทองที่น้องสาวใส่ก็หลายบาทแล้ว
ฉันเป็นเมียพี่กำนันไม่ใช่น้องสาว
อ๋อเลยจ้ะ ขอโทษนะจ๊ะที่ฉันพูดผิดไป
มันจับมือฉันพี่กำนัน
อะไรกันวะเนี่ย
ไม่ ไม่มีอะไรจ้ะกำนันคือคือคือ น้องฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ตั้งใจอะไรอ่ะ
นิดหน่อยอ่ะ
มันมันจับมือฉันพี่กำนัน
มันเรื่องเล็กน้อยนะมันไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่ได้ตั้งใจนะไม่เป็นไรหรอก
เล็กเล็กน้อยอะไรกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเอาละครับ เรามาคุยเรื่องค้าขายกันดีกว่า
เฮ้ยพวกเรา กำนันเขาตกลงเรื่องค้าขายแล้วเว้ย
อ้าวอยู่นิ่งกันทำไมล่ะขีดมันสั่งว่ายังไงอ่ะไม่รู้จักทำกันเหรอ
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
พี่กำนันฉันกลัวนะ
ก็ปล้นนะสิวะ ถ้าเองไม่อยากตายอย่าขยับนะกำนัน
พี่กำนันฉันกลัว ช่วยด้วย
เฮ้ยอย่านะ
ความจริงเมียมึงน่าจะตายแต่ตบหน้ากูแล้วมึงรู้ไหม ไป พวกมึงคุมกำนันมา
ครับผม
กูจะเอาไอ้เมียมันขึ้นไปค้นหาเงินทองในห้องไป
ฉันไม่ไป
ไป โอ้ยไป
เฮ้ย ทักทำนายว่า ใบที่เก้านั้นนะชีวิตเกิดมาเหมือนฟ้ามืดมน สูญสิ้นความหวัง
มันมาสองใบอย่างเงี้ย มาเลือกใบนี้เว้ย
สองใบแสดงว่าเท่าทุนมึงจะเลือกใบไหนก็เท่าเดิม
กลัวเหลือเกินนะไอ้นี่กลัวเหลือเกินนะ
อะไร
ฮะกลัวเหลือเกินนะ
ไอ้อ้วน
ป้าไป ป้าไป โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยสินใจช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
อะไรวะ
ช่วยด้วยสินใจช่วยด้วย
ก็ช่วยอะไรก็พูดสิเว้ยปากคอสั่นทำไม
โจรโจรมันปล้นบ้านฉันมาเอาปืนจี้หัวพ่ออะแล้วมันก็ฉุดแม่ขึ้นบ้าน
เฮ้ย
ช่วยด้วยสิ
ชิบหายแล้วจริงเหรอวะไอ้โจ้
จริงจะพูดจริงๆ
เฮ้ยเอางี้นะ เอกไปตามชาวบ้านมาช่วยเยอะๆไปเลยไป เฮ้ย ไอ้ใจ เอกไปตามพี่แก้วดีกว่าป่ะเดี๋ยวข้าไปเอาปืนที่บ้าน ไปเร็ว
อย่าโวยวายนะน้องสาวเดี๋ยวแก้มขาวๆเดี๋ยวมันจะช้ำซะหมด
ยอด สุดยอดเลย
ไม่ทำอะไรฉันกับพี่กำนันนะ อยากได้อะไรเอาไปหมดเลย
เฮ้ยเอามานี่ไม่ต้องไม่ต้อง
เหรออยากได้เอาอะไรเอาไปหมดเลยเหรอ ได้
แล้วกัน
โอ้ยออกไปคอยข้างนอกก่อน
แม่เครื่องมันร้อนแล้วสิลูกพี่
แม่พี่เมียกำนันเนี่ยทั้งอวบทั้งสวยผมขอต่อคิวได้ไหมพี่
ใช่
ถ้าบอยออกไปอ่ะ
ไปสิไปสิเอามาเอามานี่มาให้กูนี่
อย่างนี้ที่ว่าถึงจะเด็ด มันต้องเจ็บถึงจะมัน
อวนน่ะบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าจะซ่อมมาให้ซ่อมที่บ้านนี่จะออกเรือทีไรต้องมานั่งซ่อมอวนทุกทีเลยเว้ย
จะบ่นเลยนะ
นี่เดี๋ยวก็ตอบให้เลยเนี่ย ซ่อมเองแล้วกัน
เออ
เบื่อจริงเว้ยอีหวยอย่างเงี้ย เฮ้ย
แล้วพี่แก้วแล้วกันแล้วแล้ว
แก้ว
แล้วพี่แก้วเร็ว
เฮ้ยไอ้ใจนี่ว่ะชาวบ้านมาเต้นแรงเต้นกาอะไรตรงนั้น
แก้วออกอ้วนต้องไปอยู่กับมัน
เฮ้ยมันมีปืนอยู่ด้วยนะ ไอ้ใจมีเรื่องอะไรฮะ
บ้าน เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เอา
เอาแล้วปากมึงเอาอะไรฮะพูดมาสิ
เออว่ามา
บ้านกำนันน่ะถูกปล้นโจรน่ะอยู่เต็มบ้านเลยหมดเลย
ใช่แก้วแล้ว
แล้วพี่เกิดเรื่องแล้วแล้วเอ็งกลับบ้านนะ
ไม่ทันนะพี่จิ้มฟันอะไรวะฮะไปสู้กับจอนน่ะมีไม้อะไรควักออกมาดูซิ
พี่ข้าก็มีปืน
มีพี่รีบไปนะ
ไปพี่เร็วข้าไปละ
แล้ว
แล้วโจรมันเต็มก่อนแล้วเร็ว
ไปกลับมาอยู่นี่เลยตะแก้วใครจะเอากู
แล้วพี่ ไอ้ดูพี่แก้วนะเข้าไปก่อนแล้วกัน
ไอ้ตะแก้วเจ็บกลับบ้านแล้วมึงหัวกบาลมึงแบะเลยคอยดูนะ แหมกำนันก็รวยจะตายแล้วไอ้ถูกปล้นซะบ้างสิเว้ยไม่ก็ปล้นกลับมาให้กู
หยุดเลย พอถือแหกปากยิงแก้มทะลุแน่นะ เออ อย่างงี้สิวะอยู่เงียบๆอย่างนี้ดี <laughs> กลัวก็อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่างนี้ <laughs> นี่เอ็งกลัวจะฉี่ราดเลยวะ
ทองทอง ตัวเองทำอะไรเมียข้า เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกหน้ากำนันเพราะว่าเขากำลังมีความสุขกันไงกำนันเรามีเมียไว้ทำไมอ่ะพวกข้าก็อยากจะทำอย่างนั้นแหละ ไปไอ้ ไป
แก้ว เราจะทำไงกันดีอ่ะ
เอางี้นะ เดี๋ยวครูไอ้สิงห์แล้วก็ชาวบ้าน ไปทางด้านหน้าบ้านนะแล้วก็ดักยิงมัน ประทัดอ่ะครู จุดประทัดแล้วก็ใช้โยโห่ร้องเขาไว้เดี๋ยวฉันกับไอ้ใจเนี่ยจะอ้อมไปดักด้านหลังบ้าน นะ
ได้ได้
แก้ว แล้วเองจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ
ก็นี่ไงเรามีด ว่าไงใจ
พี่ไปฉันตามอยู่แล้วล่ะ
ไปไปไป
ทำตัวนะพี่
ไปใจ
ขีดไว้ เฮ้ย ไอ้ขีด ขีด ไอ้ขีด เฮ้ย ขีดไว้
พี่เขียน
ฮะ
ไอ้เมียกำนันนี่มันนิ่งไม่น่าเชื่อเลยนะ พี่ร้องไหม
กลัว กลัวแล้วอย่าทำอะไรฉัน
เอ็ง จะกลัวไปทำไมวะ กำนันของเองอะนะ ลูกพี่เขียนพี่ชายข้าไม่ได้แล้วเว้ย <laughs> ไปพี่ลองสิ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีวะเฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วทำไงดี ฮะ
กูจะให้ตำรวจจับพวกมึง ไอ้พวกโง่ข้าพวกมึงทุกคน
ไอ้กำนันผัวมึงน่ะ เป็นผีไปแล้ว รู้เปล่า เสือเขียนยอมแพ้ซะเราล้อมไปหมดแล้วเรามีตำรวจมีข้าราชการและน้องชาวบ้านรวย
ประทัดประทัด
บอกว่าพวกชาวบ้านไม่มีอาวุธไงนี่มันแห่มาล้อมมันอยู่เนี่ย อย่ายิงเข้ามาเลยถ้ายิงเข้ามาไอ้เมียกำนันสมองแรงแน่
เสือเขียนเสือเขียนยอมแพ้ซะถ้าไม่ยอมพวกเราจะจับตาย
ไม่ยอมเลยกูไม่ยอมจ้าดิ
เอาพวกเรา
เอาจับมัน
เฮ้ย
พี่แก้ว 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 พี่แก้ว
น้ำตา ร่วงรินท่วมฟ้า ท่วมดินไม่อยากจะกิน
เดี๋ยวรักก็ชื่นช่ำใจ เดี๋ยวรักก็จากไปไกลไม่เคยสดใส จีรัง รักเอ๋ยรักข้า ครั้งแรกรักมา ดังปากา สะพรั่ง ดูรักเจ้าช่างจริงจัง แสนชื่นชุ่มช่ำระดังแสงมนต์ที่คลัง อาจิน